คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยศิลปากร ประกอบไปด้วย เจ็ด ภาควิชา เปิดสอนในระดับปริญญาตรีทั้งหมด สิบเอ็ด หลักสูตรค่ะ วันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับ สาม ภาควิชา ได้แก่ ภาควิชาวิทยาการและวิศวกรรมวัสดุ ภาควิชาเทคโนโลยีอาหาร และภาควิชาเทคโนโลยีชีวภาพค่ะ
ในภาควิชานะครับก็จะมีทั้งหมด สี่ หลักสูตรด้วยกัน จะแบ่งเป็น สอง หลักสูตรในระดับปริญญาตรี ซึ่งได้แก่ หนึ่ง หลักสูตรปิโตรเคมีและวัสดุพอลิเมอร์ และ สอง หลักสูตรวิศวกรรมวัสดุและนาโนเทคโนโลยีนะครับ และอีก สอง หลักสูตรก็จะเป็นหลักสูตรปอโท หนึ่ง หลักสูตร แล้วก็หลักสูตรปริญญาเอกอีก หนึ่ง หลักสูตรครับ การเรียนการสอนของภาควิชานะครับ ทางภาควิชาได้มีการจัดการเรียนการสอนที่ค่อนข้างทันสมัยนะครับ เข้มข้น แล้วก็พยายามที่จะอัปเดตความรู้ให้ทันสมัยอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ทางภาควิชามีการลงทุนในการจัดซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอนที่เป็นของจริง เรามีห้องปฏิบัติการจริงๆ ที่จะให้นักศึกษาได้เข้าไปทำปฏิบัติการจริงๆ โดยในห้องปฏิบัติการนั้นๆ ก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่เป็นการจำลองมาจาก เครื่องมือจริงๆ ที่ทางอุตสาหกรรมทางบริษัทได้ใช้จริงๆ เมื่อบัณฑิตจบไปแล้วสามารถประกอบอาชีพเป็นได้ทั้งวิศวกรในสายการผลิต วิศวกรในบริษัทต่างๆ เป็นอาจารย์ หรือแม้แต่กระทั่งเป็นนักวิจัยเองก็ตาม ในสถาบันวิจัยแห่งชาติ นักศึกษาที่จบจากภาควิชาเรานั้นได้ไปทำงานในบริษัทที่หลากหลายทั่วประเทศไทย ทั้งบริษัทที่ชั้นนำ แล้วก็บริษัททั่วๆไปก็มีนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยบัณฑิตของเราเนี่ยได้ไปทำงานทั่วโลกจริงๆนะครับ แล้วรวมถึงมีการศึกษาเรียนต่อในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกด้วยเหมือนกันครับ
สำหรับหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาเทคโนโลยีอาหารเปิดสอนทั้งหมด สาม สาขาวิชาโทค่ะ สาขาวิชาเทคโนโลยีแปรรูปอาหาร สาขาวิชาการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร และสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทางประสาทสัมผัสค่ะ สำหรับสาขาวิชาโทเทคโนโลยีแปรรูปอาหาร นักศึกษาจะได้เรียนเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่ใช้ในการแปรรูป รวมถึงการจัดการห่วงโซ่อุปทาน และการจัดการด้านการควบคุมคุณภาพเป็นหลักค่ะ ในส่วนของสาขาวิชาโทการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร ในรายวิชาจะเน้นในวิชาที่เกี่ยวกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร รวมถึงการตลาดนะคะ ในส่วนสาขาวิชาโทวิทยาศาสตร์ทางประสาทสัมผัส นักศึกษาจะได้เรียนในรายวิชาที่เน้นเกี่ยวกับการทดสอบทางประสาทสัมผัส การตลาดและการออกแบบผลิตภัณฑ์ค่ะ และเนื่องจากมหาวิทยาลัยศิลปากรมีความโดดเด่นด้านศิลปะ ดังนั้นรายวิชาที่นักศึกษาจะได้เรียนทั้งสามสาขาวิชาโทจะมีหนึ่งรายวิชาที่เรียกว่ารากศิลปะ ที่จะเป็นการบูรณาการระหว่างศิลปะและเทคโนโลยีอาหาร ซึ่งตรงส่วนนี้ค่ะจะทำให้นักศึกษาที่มาเรียนกับเรานั้นมีความโดดเด่นกว่าสาขาวิชาอื่นๆค่ะ สำหรับบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาจากหลักสูตรนะคะ สามารถที่จะเข้าประกอบอาชีพได้ในทาง สาม ส่วนด้วยกันค่ะ ในส่วนแรกจะเป็นส่วนธุรกิจหรืออุตสาหกรรมอาหารนะคะ สามารถที่จะเป็นเจ้าหน้าที่หรือพนักงานควบคุมการผลิต ควบคุมและประกันคุณภาพ พัฒนาผลิตภัณฑ์รวมถึงฝ่ายขายค่ะ ในส่วนของหน่วยงานราชการนะคะ สามารถที่จะเป็นเจ้าหน้าที่วิเคราะห์และตรวจสอบในหน่วยงานต่างๆ เช่น อย.หรือสถาบันอาหาร และส่วนสุดท้ายค่ะ หากนักศึกษาหรือผู้สำเร็จการศึกษาสนใจจะมีกิจการเป็นของส่วนตัวก็สามารถเป็นผู้ประกอบการอาหารได้ค่ะ สำหรับกิจกรรมที่เกิดขึ้นในระหว่างการศึกษานะคะ จะมีทั้งกิจกรรมในส่วนของวิชาการและในส่วนของบริการวิชาการหรือบำเพ็ญประโยชน์นะคะในส่วนวิชาการนักศึกษาจะได้เข้าร่วมประกวดกิจกรรมต่างๆ สำหรับกิจกรรมที่เป็นการบำเพ็ญประโยชน์และบริการวิชาการนะคะ นักศึกษาจะมีโอกาสได้ออกไปถ่ายทอดองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีแปรรูปอาหารและหลักการต่างๆ ให้กับชุมชนที่สนใจนะคะ รวมถึงการใช้ความรู้ในการแปรรูปอาหารเพื่อนำไปให้กับผู้ประสบภัยยกตัวอย่างเช่น กรณีน้ำท่วมค่ะ เราได้ใช้องค์ความรู้ผลิตอาหารและนำไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยค่ะ
วันนี้ผมก็จะมาแนะนำสองสาขาวิชาในภาควิชาของเรานะครับ สาขาแรกคือสาขาเทคโนโลยีชีวภาพ ซึ่งเรามุ่งเน้นที่จะผลิตนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์ทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพครับ และอีกสาขาหนึ่งคือสาขาวิศวกรรมกระบวนการชีวภาพครับ เรามีความมุ่งหมายที่จะผลิตนักวิทยาศาสตร์ และวิศวกรนะครับที่เข้าไปทำงานในอุตสาหกรรมชีวภาพของประเทศไทยครับ ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรครับเราเน้นที่ความคิดสร้างสรรค์ ดังนั้นจะมีรายวิชาที่สอนกระบวนการความคิดสร้างสรรค์ ร่วมกับการใช้ความรู้ทางสาขาวิชานะครับ เรายังส่งเสริมให้นักศึกษาผ่านการฝึกงานระยะสั้น หรือแม้แต่สหกิจก็ตาม นอกจากนี้ยังมีรายวิชาที่นักศึกษาสามารถเรียนรู้ได้จากประสบการณ์ตรงจากผู้ประกอบการทางสาขาวิชาเทคโนโลยีชีวภาพครับ สุดท้ายแล้วเรายังส่งเสริมให้นักศึกษามีความคิดริเริ่มที่จะประกอบอาชีพในสาขาวิชาเทคโนโลยีชีวภาพครับ การเรียนการสอนของเราก็จะมีทั้งในด้านทฤษฎี ซึ่งการเรียนก็คือการเรียนห้องเรียนทั่วไปใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีทางด้านปฏิบัติก็คือการเข้าห้องปฏิบัติการ ในชั้นปีที่ สาม ปีที่สี่เนี่ยเราก็จะมีวิชาโครงงาน การออกแบบ วิชาโครงงานที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมคุณภาพ และก็โครงงานวิจัยครับ ดังนั้นเนี่ยรับรองเลยว่าได้รับความรู้ทั้งในทางทฤษฎีและทางปฏิบัติแน่นอนครับ อาชีพสายตรงจากสองสาขาวิชานี้นะครับ ได้แก่ทางอุตสาหกรรมยา อุตสาหกรรมพลังงาน อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเกษตร อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการบำบัดสิ่งแวดล้อมเป็นต้นครับ มีนักศึกษาที่ยังสามารถที่จะเข้าไปทำงานที่เกี่ยวข้องกับสถาบันวิจัยของรัฐและเอกชน ทางเทคโนโลยีชีวภาพได้ด้วยครับ เรายังส่งเสริมนะครับให้นักศึกษาสามารถที่จะนำความรู้ไปต่อยอดในการผลิตผลิตภัณฑ์นะครับที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีชีวภาพสำหรับสาขาวิศวกรรมกระบวนการชีวภาพ น้องๆควรจะต้องมีความรู้ทางคณิตศาสตร์ เคมีฟิสิกส์ และชีววิทยาร่วมด้วยครับ
สำหรับน้อง ๆ ที่สนใจสมัครเข้าเรียนต่อที่คณะวิศวะศิลปากรผ่านระบบ เอส ยู ที แคส นะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ admission dot s u dot a c dot t h หรือติดตามข่าวสารข้อมูลของคณะผ่านทางเว็บไซต์ Facebook และ ไลน์ Official ค่ะ มหาวิทยาลัยศิลปากรเป็นมหาวิทยาลัยแห่งการสร้างสรรค์ ถ้าอยากเป็น Creative Engineer มาเรียนที่วิศวะศิลปากรนะคะ